วันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาดูเรื่องของการเลือกซื้อนะครับ ก็คือจะเป็นคอมพิวเตอร์ในการเขียนโปรแกรมนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก หรือว่า MacBook ก็ตามนะครับ มักจะมีน้องๆหลายคนเนี่ยมาสอบถามบ่อยๆนะครับว่าผมจะเลือกใช้อะไรดีนะ ระหว่าง พี ซี โน้ตบุ๊ก MacBook นะครับ พี่โอมแนะนำผมทีนะครับผมเลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้กระจ่างกันเลยนะว่าเราจะเลือกใช้เป็นอะไรดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพาทุกคนดูเลยว่าคอมพิวเตอร์แต่ละชนิดเนี่ยมันดีกว่ากันยังไงเออแล้วก็เราควรใช้อะไรที่มันจะเหมาะสมกับเราที่สุดนะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับเราจะต้องมาพูดถึงประเภทของการเขียนโปรแกรมก่อนนะครับ จะพาทุกคนมาดูนะว่าประเภทของการเขียนโปรแกรมเนี่ยแล้วก็คอมพิวเตอร์เราควรใช้แบบไหนที่มันจะเหมาะสมมากที่สุดนะครับเริ่มจาก web development อ่ะการพัฒนาเว็บนะครับ ก็ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript พี เอช พี Python อะไรพวกเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี เป็นโน้ตบุ๊ก แล้วก็เป็น Mac MacBook นะฮะ เออ อันเนี้ยคือได้ทั้งคู่นะครับผม เพราะว่ามันก็ใช้ได้ไม่ต่างกันนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการพัฒนาเป็น iOS macOS Development นะครับ ต้องใช้เครื่องมืออย่างเช่น Xcode Swift นะฮะ อันเนี้ยก็แน่นอนว่า MacBook จะเหมาะกว่าแล้วก็จะดีกว่า พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นของระบบปฏิบัติการของเขาเลยนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าใครจะไปสาย iOS นะครับพัฒนาพวกแบบแอปของ Apple อะไรเงี้ยเออนะครับ ก็แนะนำเป็น macOS ก็คือ MacBook นะฮะ ทีนี้ถัดมาก็คือ Android Development นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ก็คือ พี ซี โน้ตบุ๊ก MacBook เนี่ยนะครับ สามารถใช้ได้หมด แต่ว่า Android Studio บน พี ซี เนี่ยอาจจะทำงานได้เร็วกว่าในบางกรณีนะนะครับ ถัดมาก็คือ dot net Windows App นะครับ อันนี้แน่นอนว่า พี ซี จะดีกว่า หรือว่าก็คือโน้ตบุ๊กที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยอ่ะก็จะดีกว่า ก็ลักษณะคล้ายๆกับเนี่ยพวกการพัฒนา iOS macOS เนี่ยนะครับ MacBook ก็จะเหมาะกว่า แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือ พี ซี จะดีกว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น cross platform นะครับ ไม่ว่าจะเป็น React Native Flutter Node.js อะไรพวกนี้นะนะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Notebook MacBook นะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเค ถัดมานะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ พี ซี นะครับ ซึ่งข้อดีนะครับก็คือเรื่องของความแรงเนี่ยแน่นอนว่ามันคุ้มค่าในงบเท่ากันนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับ ข้อดีอัปเกรดสเปคง่าย ข้อเสียต้องมีโต๊ะทำงานเฉพาะนะครับ ข้อดีเหมาะกับการทำงานหนักเช่น Docker วี เอ็ม Compile ใหญ่ ข้อเสียไม่มีแบตเตอรี่สำรองนะครับ อาจจะต้องมีเครื่องสำรองไฟเออนะครับ ทีนี้ข้อดีสุดท้ายก็คือใช้งานจอใหญ่หรือว่าหลายจอได้สะดวกนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือใช้งานนอกบ้านไม่ได้เลยนะครับผม อ่าโอเคนะจากนั้นถัดมานะครับก็คือข้อดีข้อเสียของโน้ตบุ๊กนะครับ แน่นอนว่าข้อดีก็คือพกพาสะดวกใช้งานได้ทุกที่นะครับ ข้อเสียก็คือสเปคต่อราคาเนี่ยมันน้อยกว่า พี ซี นะนะครับ ดังนั้นใครอยากจะได้สเปคคุ้มๆก็ พี ซี ก็จะแน่นอนกว่านะครับ ทีนี้ข้อดีครับก็คือรองรับโปรแกรม dev ทั่วไปครบถ้วนนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเรื่องของการระบายความร้อนอาจจะไม่ดีในบางรุ่นนะครับ ข้อดีครับก็คือราคาหลากหลายเริ่มต้นได้ถูกนะครับ ข้อเสียก็คือบางรุ่นเนี่ยอัปเกรดไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีสุดท้ายก็คือรองรับ ดับเบิลยู เอส แอล ทู นะครับ หรือว่าก็คือ Linux บน Windows ได้นะครับผม แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือแบตอาจไม่อึดเท่า MacBook นะนะครับอ่าจากนั้นมาดูทาง MacBook บ้างนะ ข้อดีนะครับก็คือเสถียรลื่นแบตอึดใช้งานได้ยาวๆนะครับ แต่ข้อเสียแน่นอนเรื่องของราคานะครับ มันก็แพงกว่าพวกโน้ตบุ๊กนะฮะ ข้อดีต่อไปนะครับก็คือเหมาะกับ dev สาย iOS macOS นะนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือไม่รองรับบางโปรแกรมเฉพาะบน Windows นะครับ ข้อดีถัดไปก็คือ Terminal เหมาะกับสาย Backend Web นะครับ ส่วนข้อเสียก็คืออัปเกรดสเปคไม่ได้ภายหลังนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือจอสวยเครื่องเงียบไม่มีพัดลมในบางรุ่นนะ ถ้าเป็นแบบพวก MacBook Air อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ข้อเสียสุดท้ายก็คือพอร์ตน้อยต้องพึ่ง dongle นะครับผมสรุปเลยนะครับก็คือถ้าเราจะพัฒนา iOS macOS เนี่ยก็ MacBook ดีกว่านะครับ จากนั้นถ้าเกิดต้องการเครื่องเดียวจบทำได้หลายแพลตฟอร์ม MacBook ก็จะดีกว่าเหมือนกันถ้างบถึงนะ แต่ถ้างบไม่ถึงจริงๆ มันก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้เราไปใช้โน้ตบุ๊กก็ได้ แต่ว่าเผื่อใครอยากได้ MacBook ก็แนะนำเพราะว่ามันก็คือเครื่องเดียวจบสามารถทำได้หลายแพลตฟอร์มนะครับ จากนั้นสามนะครับถ้าต้องการความคุ้มค่าแล้วก็เน้นเว็บเน้น Backend เนี่ยอันนี้ก็แนะนำเป็น พี ซี หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะ ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ บวกกับ ดับเบิลยู เอส แอล หรือว่า Linux นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คืองบน้อยแต่อยากฝึกเขียนโค้ดก็แนะนำเป็น พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานได้ไม่มีอะไรเสียหายเออนะครับ ก็ถูกกว่า MacBook เยอะด้วยนะครับผมโอเคครับ ทีนี้มาพูดถึงสเปคนะนะครับ ก็จะมีสเปคที่อยากจะมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ ก็คือเริ่มจาก พี ซี กันก่อนนะครับ ก็อันดับแรกครับ ซี พี ยู ซี พี ยู เนี่ยก็แนะนำเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย นะครับ หรือว่าเป็น Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง ขึ้นไปนะครับ อ่า ทีนี้ RAM นะครับก็คือ สิบหก บอกเลยว่าควรจะเป็น สิบหก หรือว่าจริงๆก็จำเป็นเลยแหละ สิบหก กิกเนี่ยนะครับ เพราะว่ายุคนี้นะฮะ มันรู้สึกอุ่นใจกว่านะครับผม ถ้า แปด เนี่ยไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็เป็น สิบหก จะดีกว่านะครับ ส่วน เอส เอส ดี นะครับ ก็แนะนำว่าเป็น ห้าร้อย ขึ้นไปนะนะครับ จี พี ยู นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เน้นเล่นเกมเนี่ย ก็ใช้เป็น iGPU ได้นะครับ แต่ถ้า render วิดีโอหรือเล่นเกมด้วยเนี่ย ก็ใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ หรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ส่วน พี เอส ยู นะฮะ ก็คือ power supply เนี่ย ก็แนะนำเป็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ plus แปดสิบ plus bronze ขึ้นไปนะนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการก็คือ Windows สิบเอ็ด นะครับ หรือว่าเป็น Ubuntu ก็ได้นะครับผม ซึ่งราคาโดยประมาณเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ไม่รวมจอนะนะครับ โอเคนะนะครับ จากนั้นมาดูสเปคของโน้ตบุ๊กบ้างนะครับ ทุกคนก็คือ ซี พี ยู เนี่ยก็แนะนำเป็น ไอ ห้า ขึ้นไปนะครับ อ่า แล้วก็ Ryzen ห้า นะครับผมก็ตามนี้เลย RAM นะครับก็เป็น สิบหก กิกนะครับ ถ้าอัปเกรดได้มันก็จะดีมากนะตรงนี้ก็แนะนำเลยว่าควรเป็น สิบหก นะครับ เอส เอส ดี ก็เป็น ห้าร้อย นะครับผม จอนะครับก็ควรจะเป็นสักประมาณ สิบห้าจุดหก ขึ้นไป หรือว่า สิบสี่ ก็ได้ถ้าเราพกบ่อยนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดหก กิโลนะ เพราะว่าถ้าเกินนี้มันอาจจะหนักไปนะครับ แล้วก็ราคาก็ประมาณนี้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับผม ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ MacBook นะฮะ ก็คือ ซี พี ยู แนะนำว่าเป็น Apple เอ็ม ทู ขึ้นไป นะครับผม เอ็ม ทู เนี่ยถ้าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้รู้สึกว่าน่าจะถูกมากๆแล้วนะครับ น่าจะประมาณ สองหมื่น กว่านะฮะ แต่ถามว่าประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยจริงๆมันก็ยังใช้ได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือใช้เป็น เอ็ม วัน Max นะฮะ เออ หรือว่าเป็น เอ็ม วัน ทั่วๆไปจริงๆในยุคเนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนกันนะนะครับผมส่วน RAM แน่นอน RAM เนี่ยควรจะเป็น สิบหก กิกนะครับ แนะนำมากกว่ารุ่น แปด กิกนะนะครับ เอส เอส ดี นะครับก็คือ ห้าร้อยสิบสอง กิกขึ้นไปนะครับ เป็นขั้นต่ำเลย ไม่ควรจะ สองร้อยห้าสิบหก เพราะว่ามันน้อยไปนะ เออ นะครับ เอาประมาณสัก ห้าร้อย อัพขึ้นไปเนี่ยกำลังดีนะครับ ส่วนราคาโดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับ มือหนึ่งนะนะครับ ส่วนมือสองก็เนี่ยประมาณนี้ สามหมื่น กว่าๆหรืออาจจะมี สองหมื่น กว่าๆนะครับถ้าสเปคมันไม่ได้สูงมากเนี่ยนะครับ โอเคนะ ทีนี้นะครับมาพูดถึงโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าเป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ รุ่นยอดนิยมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ตัวแรกแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ASUS VivoBook สิบห้า นะครับ อ่า แล้วก็จะมีรหัสตามนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ซี เอ นะครับ สเปคก็ตามนี้นะครับ ไอ ห้า แรม สิบหก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ราคาโดยประมาณก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับจุดเด่นก็คือบางเบา สเปคดี พอร์ตครบ ราคาดีนะนะครับผม โอเค ทีนี้ถัดมาครับก็คือ Lenovo IdeaPad Slim ไฟว์ นะครับ ก็จะมีหน้าจอ สิบสี่ สิบหก นิ้วนะนะครับ ก็สเปคตามนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่นี่ฮะ ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ จุดเด่นก็คือตัวเครื่องแข็งแรงนะครับ จอสวยทำงานเร็วนะครับ ถัดมาก็คือ เอช พี Pavilion นะครับผมอันนี้ก็จะมีหน้าจอ สิบสี่ สิบห้า นะนะครับ สเปคก็ตามนี้ ไอ ห้า สิบหก ห้าร้อยสิบสอง จริงๆเนี่ย สเปคโน้ตบุ๊กโดยมาตรฐานเนี่ยก็แนะนำตามนี้เลย ก็คือเป็น ไอ ห้า ขึ้นไป แรม สิบหก ส่วน เอส เอส ดี เนี่ยก็คือเป็น ห้าร้อยสิบสอง ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน สามหมื่น นะครับ จุดเด่นก็นี่ฮะ ดีไซน์พรีเมียม เครื่องสวยใช้งานลื่นไหลนะครับ ถัดมานะครับก็คือ เอ็ม เอส ไอ Modern นะครับ อ่า สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ เป็น Ryzen เจ็ด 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 สาม ศูนย์ ยู นะครับ แรม สิบหกห้าร้อยสิบสอง ราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับ จุดเด่นก็คือเครื่องแรงเหมาะกับ Dev แล้วก็ Multitask นะครับ อ่า ทีนี้อีกเครื่องหนึ่งนะครับก็คือ Acer Swift Go สิบสี่ นะครับผม อ่า สเปคก็ Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ยู นะครับ ไอ ห้า จอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ราคาก็ประมาณเกือบ สามหมื่น นะครับ ซึ่งจุดเด่นก็คือจอสวยนะ สีมันเทพนะครับ โอ แอล อี ดี นะครับ เบาเร็วคุ้มราคามากๆนะครับ โอเคนะนะครับ ทีเนี้ยมาสรุปกันนะครับว่ารุ่นเด่นที่สุดตอนเนี้ยคือรุ่นไหนนะนะครับ นี่ ก็ถ้าเน้นจอสวยทำงานได้หลากหลายเนี่ย แนะนำเป็น Acer Swift Go สิบสี่ เลยนะครับผม ถ้าเน้นราคาคุ้มใช้ได้ทุกอย่างก็เป็น Lenovo IdeaPad Slim ไฟว์ นะครับ ถ้าอยากได้ดีไซน์พรีเมียมประกันดีก็เป็น เอช พี Pavilion จอ สิบสี่ สิบห้า ก็แล้วแต่นะครับ หรือจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนั่นแหละนะครับว่าทุกคนชอบแบรนด์ไหนนะครับ แต่ก็แนะนำเป็น Lenovo ก็ได้นะ เออ เพราะว่าก็จะขึ้นชื่อเรื่องของความคุ้มค่า แล้วก็การใช้งานมีประสิทธิภาพดีนะครับ ก็นี่แหละ สาม รุ่นเนี้ยก็สามารถไปเลือกเอาได้นะครับ หรือใครสนใจสั่งซื้อก็ผมแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับมาพูดถึง MacBook รุ่นยอดนิยมบ้างนะครับสำหรับสาย Dev เลยนะครับผมก็ เริ่มจากนะครับเป็น MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะ อันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดชิปใหม่เลย เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็สเปคประมาณนี้ เอ็ม โฟร์ สิบ Core ซี พี ยู สิบ Core จี พี ยู นะครับ แรม สิบหก อ่า ซึ่งสเปคเนี่ยก็จะเหมือนโน้ตบุ๊กเลย ก็คือแนะนำเป็น แรม สิบหก โดยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ซึ่งราคาโดยประมาณก็ประมาณนี้ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ จุดเด่นก็คือเหมาะสำหรับนักพัฒนาทั่วไปนะครับ ทำงานทั่วไปแบตอึดเบาแล้วก็เร็วนะนะครับ จากนั้นถัดมาก็คือ MacBook Pro สิบสี่ สิบหก นะนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นชิป เอ็ม โฟร์ Pro หรือว่า เอ็ม โฟร์ Max นะครับ อันนี้สำหรับใครที่มีงบประมาณแล้วอยากได้ความเร็วแรงทะลุนรกเนี่ยนะฮะ เราก็ใช้เป็นตัวนี้เลย MacBook Pro นะครับ อ่า จริงๆสาย dev ก็ชอบใช้เป็นตัว Pro เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้นะฮะสำหรับสเปคนะ ราคาก็เกือบ หกหมื่น นะครับ จุดเด่นก็คือทำงานเร็วแรงนะครับ เหมาะสำหรับการพัฒนาเว็บแล้วก็แอปขนาดใหญ่ และงานที่ต้องการใช้ประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็เหมาะมากๆนะสำหรับตัว MacBook Pro นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนสำหรับคนที่อยากจะประหยัดงบ แล้วอยากจะใช้ MacBook นะนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะมี MacBook Air เอ็ม ทู นะครับ สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ สิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ราคาก็ประมาณเนี่ย สองหมื่น กว่าบาทนะนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับงาน dev ทั่วๆไปนะครับ จริงๆเนี่ยหลายๆคนก็ใช้ MacBook Air ในการพัฒนาเว็บแล้วก็เขียนโปรแกรมเยอะเหมือนกันนะนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ MacBook Pro เอ็ม ทู นะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าใช้งานยาวๆเออแบบมีพัดลมระบายความร้อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็สเปคตามนี้นะครับ ราคาก็ประมาณ สี่หมื่น นะนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของลำโพงหน้าจออะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะดีกว่าทำงานหนักๆได้ดีนะครับ งานที่มีประสิทธิภาพเพราะว่าเป็นชิปที่เป็น MacBook Pro นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ MacBook Air เอ็ม ทรี นะครับ อ่า ซึ่งราคาก็ประมาณนี้ สามหมื่น นะครับ ก็จะเหมาะกับงาน dev ทั่วๆไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชิปก็จะดีกว่า เอ็ม ทู นะนะครับผม โอเคนะนะครับ แล้วก็มาสรุปกันเลยนะครับ ก็คือ MacBook สำหรับนักพัฒนาในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเราเน้นพกพาสะดวกงานทั่วไปงบประมาณจำกัด ก็แนะนำเป็น MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการงานที่ต้องการประมวลผลสูงนะครับ การพัฒนาแอปขนาดใหญ่เนี่ย ก็แนะนำเป็น MacBook Pro เอ็ม โฟร์ Pro หรือว่า เอ็ม โฟร์ Max นะนะครับ ถ้าใครมีงบไม่จำกัด เออ ก็จัดไปเลยใส่ไปเลยนะครับ ตัว Pro หรือว่าตัว Max ไปเลยนะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าต้องการประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่าเนี่ย ก็แนะนำเป็น MacBook Air หรือว่า MacBook Pro เอ็ม ทรี หรืออาจจะเป็น เอ็ม ทู ก็ได้นะนะครับ หรือจะเป็น เอ็ม วัน ก็ได้เออนะครับสำหรับใครที่อยากจะประหยัดงบนะนะครับ เพราะว่าจริงๆตั้งแต่ เอ็ม วัน ขึ้นมาเนี่ย คือ MacBook เนี่ยมันเปลี่ยนไปมากๆนะนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้อยู่เป็นชิป เอ็ม วัน Max นะครับผม ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่านี่แหละ ถ้าใครอยากจะมาซื้อ MacBook ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำเป็น เอ็ม โฟร์ นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นชิปใหม่ล่าสุดใช่ไหมเออ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ Pro หรือว่า Max ก็ตามนะ แต่ใครอยากประหยัดงบลงมาก็เป็น เอ็ม ทรี หรือไม่ก็ เอ็ม ทู หรือจะ เอ็ม วัน ก็ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะนะครับ ในเรื่องของการเลือกใช้คอมพิวเตอร์นะ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก แล้วก็ MacBook นะครับ จริงๆอ่ะถ้าพูดง่ายๆเลยนะ เออ ก็คือมันก็ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ ถ้าเรามีงบสูง เราก็เลือกใช้สเปคที่มันสูง เพราะว่าสเปคที่สูงมันก็จะดีกว่าถูกไหมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช้งานอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะใช้งานได้ยาวๆนะครับ ก็นั่นแหละ มันเป็นเครื่องมือที่เราจะเอามาใช้ในการเรียนรู้หรือว่าทำงานเนี่ยนะครับ ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนลงทุนกับมันหน่อยนะครับ หรือจริงๆ ถ้าประหยัดงบก็นั่นแหละ คือดูตามความคุ้มค่าของตัวเองนะนะครับ หลายๆ คนอยากใช้ MacBook กัน อันนี้มีน้องมาปรึกษาเยอะนะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเรามีงบก็จัดไปเลยตัว Pro หรือถ้าไม่มีงบอาจจะใช้เนี่ยพวกสเปคที่ไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับ แต่ที่อยากจะเน้นย้ำนะก็คือเรื่องของ RAM กับ เอส เอส ดี นะครับ คือ RAM เนี่ยแนะนำว่าเป็น สิบหก คือจะดีนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยควรเป็น ห้าร้อยสิบสอง ขึ้นไป อันนี้คือ MacBook นะนะครับ แต่ โน้ตบุ๊ก ก็เหมือนกันเลยนะครับ RAM สิบหก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะนะครับผม โอเคนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับ ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับ ก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับ เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับ ที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับ ก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผม จารย์โอมรักทุกคนครับ